Hello hello สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆสวัสดีสุขุสุขคนนะจ้าเด้อ Hey guys, welcome to my channel Asian Mama U S A always welcome you. Come on, come on guys, come join me today. I'm having some chicken feet soup and some rice. Easy night tonight, and some rice right here and not that much vegetable. Spicy chicken feet. มาจ้ามามื้อนี้มากินต้มแซ่บนำกันนะจ๊ะต้มแซ่บตีนตรีนไก่กินกับข้าวง่ายๆจ้ะ Oops, sorry. ขอโทษจ้ะ ข้าวหน่อยนึงจ้ะกะมาจ้ามากินข้าวนำกันแซ่บๆนะจ้ะกะก่อนพี่ดาจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ดาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพี่ดามาจ้ะเฮามากินกันแซ่บๆนัวๆเผ็ดๆเลยจ้ะอู้แซ่บจ้ะเน้นตีน ใส่มือเลยจ้ะ With my hand. My finger. มาจ้ะมามากินน้ำกันแซ่บเลยเนี่ยนั่นแหละ Good. กินตีนไก่ก็อาจสิบ่สุภาพจักหน่อยนั่นจ้ะก็ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะเด้อ Chicken feet is messy, guys. Sorry. อืมเน้นตีนจ้ะมื้อนี้ Focus on the feet today. <laughs> อยากให้มาแซ่บนำกันจ้ะ I wish you guys can join me.
Messy but good. แซ่บขนาดจ้ะ เน้นตีนจ้ะ กินบ่ปากบ่เว้านะจ๊ะ <laughs> เวลาเฮ็ดงานเบิดมื้อจ้ะมื้อนี้ I'm working all day today. So sweet. ตีนน้อยๆจะบ่อวบ Small feet, not too big. กินยากแต่แซ่บจ้ะ It's hard to eat, but it's good, guys.
แทะกระดูกแซ่บ แทะมวนไปเลยจ้ะ กระดูกกองเลยจ้ะ A lot of bones. อืมแซ่บแซ่บคักค่ะ แทะยังจังแต่ว่ากันนะจ๊ะ กินตีนเนาะ สุดยอด สุดยอดของความแซ่บจ้ะ หวาน so sweet.
ไปเลยจ้า อยากขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะขอบคุณจากใจพี่ดาเลย ขอบคุณทุกคำอวยพรนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกความคิดฮอดที่มีให้กันนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจอีหลีจ้ะ Thank you guys. Thank you so much. Thank you for supporting me. Thank you for everything. I just hope you guys have a good evening. พี่ดาก็ขอให้สุขุสุขคนมีความสุขสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าไข้นะจ๊ะให้ร่ำรวยสุขุสุขคนเนาะพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ I'll see you guys next time. Be good guys. Bye.